หลังจากเฮา สลายมาจักพักหนึ่งล่ะ มันก็เริ่มเป็นสนิมเลยน้ำมันสิเปลี่ยนสีล่ะ เดือดไปเรื่อยๆปึ๊ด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 ไปเรื่อยๆ สลาย สลายสนิม เห็นแต่เบิ่งใน YouTube แล้วมันใส่ได้ มาลองเบิ่งเนาะ เอาเริ่มมาลองเบิ่งว่ามัน แม่นบ่ จื้อ โอ้คือสิใช้เวลาอีกนาน ไปเบิ่งถัดไป